เราก็สามารถจัดการกับฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่งศพในเย็นวันนั้นนะ คือตอนนั้นเขาถอนตัวแล้วเขาไม่สู้แล้วเขาเป่าเขาควายถอนตัวแล้วเพราะเราปักหลักสู้ อย่างเรามีอาวุธที่หนักกว่าเขาหนึ่งเรามี RPG 7 ที่ยิงได้ไกลสุดถึง 1,500 เมตรอำนาจการทำลายก็รุนแรงสองเรามี RPG 2 RPG 2กับปืนพวกเหล่านี้ไว้ใช้ยิงรถถังแต่ไม่ใช่ยิงคนแล้วเราก็มี M79 แล้วก็มีปืนกลจานคืออาวุธหนักเรามีส่วนใหญ่เขาจะมีเป็นพวก M16 เป็นพวกคาร์บินเป็นพวก HK33 อะไรประมาณนี้นะฮะอาวุธหนักเขาก็จะมีแค่ M79 อะไรประมาณนี้เวลาปะทะกันเวลาสาดกระสุนใส่กันเนี่ยเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบ
วันนี้พบกับประสบการณ์เสี่ยงตายในสนามรบของอดีตอาสาสมัครทหารพราน บัณฑิต คำสีเมือง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณลุงบัณฑิต คำสีเมืองค่ะ อาสาสมัครทหารพราน เดี๋ยวนี้ให้คุณลุงบัณฑิตแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ ผม อดีตทหารพราน บัณฑิต คำสีเมืองครับ สังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่920อินซีเหล็กกองกำลังทหารพรานกองระบบค่ายปักธงชัยครับผม
ในฐานะที่ลุงบัณฑิตเนี่ยเป็นอาสาสมัครทหารพรานค่ะอยากจะให้เล่าถึงประสบการณ์หรือเรื่องราวที่เคยผ่านมาที่ลุงบัณฑิตเนี่ยไม่เคยลืมเลยในสนามรบค่ะ
จริงๆแล้วมันก็ เป็นยุทธการแต่ละยุทธการมันก็เป็นยุทธการที่หนักนะครับยุทธการที่หนัก จะแยกออกระหว่างเรารบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ภายในประเทศนะกับรบกับต่างชาติซึ่งมันจะแตกต่างกันอย่างรบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยก็เขาจะมีอาวุธที่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะจะเป็นปืนเล็กธรรมดาเป็น RPG เป็นอะไรก็มีนะแต่ถ้ารบกับต่างชาติเขาจะมีพวกอาวุธหนักนะเช่นปืนใหญ่รถถังอะไรว่ากันไปอย่างที่เรารบกับเวียดนามใช่ไหมมันก็จะแตกต่างกันไป แต่ที่จริงแล้วสมรภูมิทางบกมันก็ไม่เคยมันก็จำมาตลอดนะแต่ถ้าจะเอาอีกสมรภูมิหนึ่งก็คือที่ผมลงใต้นะตอนนั้นไม่คิดว่าจะไปปะทะกันหรอกนะครับคือ เราจะเข้าโจมตีโจรจีนคอมมิวนิสต์นะที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลา แต่เขาให้อีก200หรือ300เนี่ยเขาตีด้านหน้าพวกผมไปบล็อกด้านท้ายคือไม่ได้ไปตีหรอกไปบล็อกไว้เฉยๆบล็อกเขาเพื่อเขาหนีไงเขาแตกมาหาเราพอเราไปพักอยู่หมู่บ้าน40นะถ้าผมจำไม่ผิดเช้ามาเราก็ไปลาดตระเวนปรากฏว่าชาวบ้านมันไม่ยอมให้เข้าไปในพื้นที่ เขาบอกไม่ให้เข้าไปชาวบ้านเป็น10 กว่าคนนะเขาพูดภาษาไทยไม่ได้พูดภาษา ยาวีมาลายูนะห้ามแต่ก็จะมีล่ามแปลอยู่ ผลสุดท้ายแล้วก็ผู้กองท่านก็บอกว่า เข้าไปดูเฉยๆแล้วก็กลับออกมาไม่ได้ห่อข้าวปลาไปนะแค่ไปดูพื้นที่เฉยๆแล้วกลับออกมาเขาบอกว่าตามใจถ้าอยากไปก็ไปเดี๋ยวก็ได้หามกันออกมาเขาบอกหน่วยไหนเข้าไปก็ต้องหามกันออกมา ไม่เจ็บก็ตายหามกันมาทุกครั้งเขาบอกเขาเตือนแล้วอยากไปก็ตามใจเขาว่างั้นแล้วก็ไปเรื่อยๆลาดตระเวนมันเป็นเส้นทางชาวบ้านเดินนะพอไปมันจะมีคลองกั้นอยู่ทีนี้การจะข้ามคลองนั้นมันจะเป็นสะพานหวายเป็นสะพานหวายแบบหวายเท่าแขนผมเลยนะมัด3เส้นแล้วก็ข้างล่างก็มัดมัดมัดแล้วก็จะมีไอ้ไม้กระดานเล็กๆเรียงเวลาเราเดินมันจะโยกเยกอย่างเงี้ย ความยาวของลำธารก็อยู่ประมาณสัก น่าจะอยู่ประมาณ5 เมตรได้นะความกว้างนะความกว้างความยาวไม่รู้ยาวเท่าไหร่ความกว้างเนี่ยแล้วเขาจะมัดใส่ต้นไม้ไว้อะไอ้เนี่ยมัดใส่ยาวไปเลย เราก็ให้สเกลหน้าไปก่อนเลยสองคนสเกลหน้าไอ้พวกนี้ก็คานมันก็ลงดิ่งอย่างเงี้ยนะ มันแกว่งอยู่กลางน้ำเนาะมันแกว่งไอ้สเกลหน้าไปก่อนเพราะว่าเกิดว่า มีการวางระเบิดตรงริมสะพานหรือว่าเชือกอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าไปกันเยอะๆมันจะเสียเปรียบเอาสองคนนี้ไปตายก่อนนะไอ้สเกลหน้าสองคนนี้ไปก่อนนะพอสองคนข้างหน้ามันถึงหัวสะพานปุ๊บก็ชาร์จเขาต้นไม้เลยพอเราได้กลิ่นแท่แม่งแล้วรู้สึกว่ามันกลิ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วชุดผมชุดที่2ตามไป4ผมเป็นชุดที่2แล้วก็พอข้ามสะพานทั้งหมดแล้วจัดไว้อีก2คนทั้งหมด4คนหัวสะพานท้ายสะพานถ้าเกิดเรากลับมาปุ๊บถ้าเกิดเราฝ่ายตรงข้ามมายึดหัวสะพานไว้เราเรียบร้อยเลยเราข้ามคลองไม่ได้เลยเพราะคลองมันลึกนะครับเราจะเสียเปรียบก็เลยจัดไว้4คนหัวท้ายสะพานแล้วก็เข้าไปทั้งหมดไปด้วยกัน36นายแต่เฝ้าหัวสะพานท้ายสะพานไว้ก็เหลือเข้าไป32นายพอไปถึงจะมีกระต๊อบรู้สึกว่าจะเป็นที่นอนของคนทำสวนยางเพราะมันมีป่ายางอยู่แล้วก็มีป่าพวกผลไม้สลับไม่ว่าจะเป็น ทุเรียนเป็นเงาะเป็นอะไรมีฮะมีแล้วมีกงมีกล้วยแล้วพอดีไปเจอสองตายาย หาบของมาแกกลัวแกตกใจสองตายาย แล้วก็ว่าตายายไปไหนมาเนี่ยแกก็ไม่พูดแกพูดไม่เป็น ใช้ภาษาอาวีอย่างเดียวจนยายแกเยี่ยวราดอ่ะเยี่ยวราดกับพื้นอ่ะแกกลัวทหารแกไม่เคยเห็นแกเยี่ยวราด ก็บอกยายไม่ต้องกลัวหรอกบอกพวกผมไม่ทำอะไรยายหรอกครับบอกแกไปได้แกก็ทิ้งผลไม้ไว้ผู้กองบอกเฮ้ยมึงอย่าไปกินของเขานะบอกถ้าเกิดเขาใส่ยามาเนี่ยมึงรู้เปล่าเขตนี้เป็นเขตโจรจีนคอมมิวนิสต์เหรอพวกนี้เป็นคนของโจรจีนทั้งนั้นเนี่ยว่ะ เป็นสายเขาทั้งนั้นน่ะพอผู้กองเผลอก็ไม่เหลือกับผลไม้ครับมันหิวกันไม่เห็นมี <laughs> ยาพงยาพิษอะไรกินกัน ก็สักพักหนึ่งพอเราลุกขึ้นได้แล้วก็ลาดตระเวนต่อก็เขาก็นั่งซุ่มยิงเลยเขาผูกเปรอนั่งยิงเลย คือเขารู้แล้วว่าเราจะเข้าไปแล้ว พอไปถึงเขาก็ยิงคือ มันมีปืนเล็กเดินหน้าแล้วก็มีตามหลังมาก็ รู้สึกจะเป็นปืน M79 แล้วก็ต่อมาก็เป็นปืนกลจานต่อมาก็เป็นพลยุผู้กองนะครับแต่เขาเลือกที่จะยิงปืนกลจานก่อนเขาเล็งปืนกลจานก่อนเลยที่จริงถ้าเป็นผมผมจะยิงพลวิทยุก่อนนะติดต่อตัดการสื่อสารครับแต่เขาปรากฏว่าเขาไปยิงอาวุธหนักก่อน นะ คือประสบการณ์ตรงจุดนี้เขาอาจจะมีไม่เท่า ของหน่วยรบที่เขารบเป็นประจำเขาจะรู้นะ ก็ยิงก็เต็มทะลุเลยทะลุกลางหลังเลยนะก็ยิงใกล้ๆผูกผ้าขาวม้านั่งห่าง3 เมตรเล็งยิงเลยก็โดนเต็มก็หงายท้องไอ้คนถือปืนอภิดีปืนกลจาน100 นัดน่ะมันก็หงายท้องเลยโดนยิงพอลุกขึ้นมาได้มันยังไม่เป็นไรนะมันลุกขึ้นมาได้มันก็ยิงหมด100 นัดน่ะฝืนใจยิงหมดจน100 นัดแล้วก็พอเรารู้ว่าเราโดนล้อมแล้วทีนี้ก็ แหวกวงล้อมให้ได้นะพอเรารู้ว่าตอนนี้เขาล้อมเราแล้วเขาเป่าวงนกหวีดเขาปืนเขาสาดเข้ามาทุกด้านเขาล้อมเป็นเขาเรียกเสี้ยวพระจันทร์น่ะวงเสี้ยวพระจันทร์น่ะวงเสี้ยวพระจันทร์แล้วเขาจะใช้คนมาดักด้านหลังเราอีก การเราถอยยังไงเรามีแค่32นาย กำลังเขาก็ดงเขาเลยพูดง่ายๆดงใหญ่เขาเลยนะตอนปะทะกันน่าอยู่ประมาณเกือบเที่ยงนะถ้าผมจำไม่ผิดก็หยุดปะทะกันอยู่ประมาณสักบ่าย 3 โมงใช้เวลานานเหมือนกันนะครับยันกันอยู่นั่นนะทางแม่ทัพภาคที่4ท่านพลโทหารท่านบอกว่าจะเอาปืนใหญ่105เนี่ยไปตั้งช่วยยิงสนับสนุนผู้บังคับกองร้อยบอกไม่ต้องแล้วครับผมยันได้ก็แน่นะผบ.ร้อยท่านเป็นคนใต้นครศรีธรรมราช ยศท่านแค่จ่าสิบเอกแต่ท่านก็พาลูกน้องสู้ยิบตานะวันนั้นเราก็บาดเจ็บไป2นายคืออาสาสมัครทหารพราน วิทูลโตตลอดนะวิทูลหรือไพฑูรย์โตตลอดนี่นะส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือทหารพรานเสงี่ยมพระนิรัมโดนยิงที่ขาอีกคนโดนยิงที่หน้าอกทะลุแต่ว่ามันโดนมันคนละข้างกับหัวใจนะครับคนละฝั่งกันก็รอดทั้งสองนายปลอดภัยนะครับเราก็สามารถจัดการกับฝ่ายตรงข้ามได้1ศพในเย็นวันนั้นนะคือตอนนั้นเขาถอนตัวแล้วเขาไม่สู้แล้วเขาเป่าเขาควายถอนตัวแล้วเพราะเราปักหลักสู้อย่างเรามีอาวุธที่หนักกว่าเขา ที่หนักกว่าความหมายความว่าไงหนึ่งเรามี RPG 7ที่ยิงไกลได้ไกลสุดถึง 1,500 เมตรอำนาจการทำลายก็รุนแรงนะ สองเรามี RPG 2 RPG 2กับปืนพวกเหล่านี้ไว้ใช้ยิงรถถังแต่ไม่ใช่ยิงคนแล้วเราก็มี M79 M79 ครับแล้วก็มีปืนกลจานคืออาวุธหนักเรามีส่วนใหญ่เขาจะมีเป็นพวก M16 เป็นพวกคาร์บินเป็นพวก HK33 อะไรประมาณนี้นะฮะอาวุธหนักเขาก็จะมีแค่ M79 อะไรประมาณนี้ RPG เขาก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เวลาปะทะกันเวลาสาดกระสุนใส่กันเนี่ยเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบเพราะเรามีอาวุธหนักนะฮะเขาก็เลยล่าถอยไป ปรากฏว่าเราก็จัดการเขาได้คือตัวนี้เขาบังต้นไม้ไว้แล้วเขาให้เพื่อนเอาอีกหลายคนอ่ะถอนตัวลงไปหุบเขากัน พอจังหวะเขาเผลอเขาเบี่ยงนิดเดียวเองนะเขาเบี่ยงตัวไม่นิดเดียวเองอะ จังหวะ ที่เห็นนิดเดียวเองแทบจะไม่เห็นตัวเขาเลยเห็นเขาเบี่ยงมานิดเดียวเองถูกยิงเขาก็หมุนเลยคือต้นไม้มันใหญ่พอสมควรแต่จังหวะว่าเขาบังไว้น่ะเขาพยายามจะกวักมือเพื่อนเขาหนีน่ะให้ถอนตัวลงไปก่อนเขาจะสกัดไว้อะ เห็นนิดเดียวเองนะก็โดนง่ายโดนก็ หมุนเลยอะพูดง่ายหมุนก็ไม่รอดนะฮะกับพวกนี้ก็กูนขึ้นไป การได้ศพมาแต่ละศพมันจะมีค่าหัวอยู่ 5,000 บาทถ้าไปรบลาวเนี่ยเขาก็จะให้เป็นส่วนตัวหรืออะไรแต่ถ้าเป็นทหารพรานค่ายปักเนี่ยสมมติว่ายุทธการนี้คุณได้มา4ศพศพละ 5,000 ก็ 20,000 ใช่ไหมเงิน 20,000 นี้ไม่ได้ไปแจกใครนะเวลารบเสร็จแล้วกลับไปค่ายเนี่ยเขาจะถามกำลังพลว่าคุณอยากกินอะไรมั่งอยากทานอะไรมั่งบางคนก็อยากกินหมูอยากกินเอาวัวมาฆ่าเอาหมูเอาเหล้าอะไรก็แล้วแต่เขาจะเอาเงินจำนวนนั้นมาซื้อเลี้ยงเราหมด เป็นของขวัญแต่จะไม่แจกใครคือทำงานร่วมกันเหนื่อยร่วมกัน ร่วมเป็นร่วมตายร่วมกันมานะก็ต้องมีอะไรก็ต้องกินด้วยกันใช้จนหมดนะนั่นคือค่าหัวสมัยก่อนนะครับ แล้วก็พอเราจะกลับเราก็มีการวางระเบิดอีก2ลูกนะครับ วางระเบิดอยู่2ลูกคือ M26 ซึ่งเป็นระเบิดปลาระเบิดเฟี้ยงนั่นนะฮะคือการวางระเบิดพวกนี้เราจะถอดดินถ่วงชนวนเวลาออกนะครับอันนี้ก็ไม่แนะนำอีกนะครับถ้าไม่ชำนาญไม่นั้นจริงอย่าไปเล่นกับระเบิดเพราะเขาไม่รู้จักเจ้าของคือเราจะหมุนหัวออกนะหมุนหัวออกเลยมันจะมีดินถ่วงชนวนเวลาอยู่ประมาณเป็นแท่งกลมๆครับคล้ายๆมวนบุหรี่เราอะออกใสๆออกแบบฟอยล์ห่อกาแฟนะฮะมันจะเป็นลักษณะนั้นเป็นแท่งเล็กๆแล้วค่อยดึงดึงดึงออกถ้าดึงแรงไม่ได้มันจะระเบิดนิ้วเราจะขาดตาเราจะบอดเนี่ยต้องเป็นคนชำนาญพอดึงถ่วงดินถ่วงออกหมดแล้วก็หมุนหัวคืนทีนี้ คือมันจะไม่มี3-5 วินาทีอีกเนี่ยปกติมันจะพอเราปาระเบิดไปเราจะนับนะ 1,100 1,200 1,300 1,400 1,500 อันนี้ไม่มี 1,100 1,200 ครับคือกระเดื่องตีแตกทันทีระเบิดทันทีนะ แล้วก็ยัดใต้ศพไว้2ลูกตอนเย็นที่แรกเราจะเฝ้าศพยังไงโจรจีนคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาก็ต้องมาเอาศพเขาอยู่แล้วเป็นธรรมเนียมเขาจะไม่ศพเขาค้างคืนพูดตามหลักแล้วเราก็จะเฝ้าแต่ผู้กองไม่ยอมผู้กองว่าหนึ่งเราไม่ได้ทานอาหารมาเราไม่ได้ห่อข้าวมาเราทานอาหารมาตั้งแต่ตอนเช้าเที่ยงก็ไม่มีอาหารทานแล้วเย็นแล้วคุณจะเฝ้า ถ้าเกิดว่านี่มันเป็นถิ่นของเขาแล้วเกิดเขากลางคืนเขามาล้อมเราเราจะเสียเปรียบหนึ่งคุณก็ไม่ได้ทานอาหารไปข้าวก็ไม่ได้ห่อไปสองมันในพื้นที่ของเขาถ้าเกิดเขามาล้อมเราจะเสียเปรียบฉะนั้นกองสั่งให้กลับฐานประมาณ6 โมงเย็นนะพอเรากลับฐานเสร็จยังไม่ได้ทานข้าวก็ได้เสียงระเบิดกระดังสนั่นจากฐานที่ผมตั้งอยู่ไปหาที่เกิดเหตุที่จุดปะทะก็ประมาณไม่เกิน8 กิโลนะบวกลบคูณหารไม่เกิน8 กิโลแต่เมื่อตอนเย็นเสียงระเบิดมัน2ลูกมันดังพร้อมๆกันดังสนั่น พอเช้ามาแล้วก็จัดกำลังพลไปพิสูจน์ทราบที่เกิดเหตุนะครับจุดที่ปะทะครั้งแรกนะครับไปกันปรากฏว่าเราไปถึงปุ๊บศพเขาไม่อยู่ที่เดิมนะฮะศพเขาไม่ได้อยู่ที่เดิม ศพเขากลิ้งลงมาจากยอดเนินเขามันเป็นเนินเขานะที่เขาเสียชีวิตอยู่มันจะเป็นทางขึ้นลักษณะมันจะไม่ชันมากหรอกครับมันจะลักษณะนี้ประมาณน่าจะประมาณ60 องศาแล้วก็จะเป็นตอไม้แห้งอะไรที่เขาเผาเขาจะทำสวนยางนะฮะเขาเผาศพเขาพอโดนระเบิด2ลูกมันก็กระเด็นขึ้นมา แล้วก็กลิ้งลงไปอยู่ข้างล่างคือไม่ต้องคุยถึงศพนะมันจะเป็นไงระเบิด2ลูกนะครับเราก็มาดูที่จุดเกิดเหตุอีกก็รู้สึกว่าจะ มีคนบาดเจ็บเยอะนะครับเพราะว่าในลักษณะที่นักรบถ้าเป็นนักรบนะครับถ้าสงสัยว่าในศพนั้นมีระเบิดหรือเปล่าคือเราสงสัยนะครับมันต้องสงสัยอยู่ไว้ก่อนอยู่แล้วแหละศพที่ทิ้งไว้อย่างนั้นน่ะก็ต้องหาเชือกยาวๆหรืออะไรก็ได้เถาวัลย์อะไรก็ได้นะไปมัดส่วนใดส่วนหนึ่งของศพแล้วคุณก็อยู่ห่างแล้วคุณก็หมอบลงคุณก็กระตุกมาลากมาลากมาถ้าเกิดว่ามันพ้นที่ศพนอนอยู่ถ้าไม่มีระเบิดก็คือโอเคไม่มีระเบิดแต่นี่เขาเล่นไปเอาไม้ไผ่ประมาณ3 เมตรไปงัดศพกันขึ้นก็คงจะเป็นไทยมุงนะฮะไปยืนดูไปออดูกันนะดูศพอะแล้วเอาไม้ไผ่ไปงัดขึ้นเขาเรียกว่าขาดประสบการณ์นะก็เลยเกิดการระเบิดขึ้นทั้ง2ลูก ลูกเดียวมันก็พอแรงแล้ว M26 นะนี่มัน2ลูกอยู่ด้วยกันนะแล้วคนวางระเบิดพวกนี้จะต้องเก่งจิตใจต้องนิ่ง คือต้องเก่งต้องจิตใจต้องไม่สุดยอดนะแต่ผมไม่กล้านะผมเองยังไม่กล้าผมกลัวพลาดแต่พี่คำมีแกเป็นคนที่แบบเก่งเรื่องระเบิดนะแกก็จัดการแล้วก็นั่นเนี่ยแล้วก็มีนาฬิกาที่จำได้นะครับยังมีอยู่ประมาณ 3-5 เรือนที่ร่วงอยู่กับพื้นแล้วก็มีผ้าก๊อซมีผ้าขม้ามีเลือดกองเป็นทางเลยพูดง่ายเลือดลงไปตีนเขานะ แล้วเราลงตามลงไปดูอีกก็ตามลงไปไม่มากเพราะขยับไปอีกนิดก็จะเป็นรังของเขาละนะรังใหญ่เขาเลยนะครับคือที่เขาออกมานอกฐานเขาคือหมายความว่าเขาปะทะด้านหน้าไว้ไม่ให้เราเข้าไปในฐานเขาได้พูดง่ายเขาดันเราไว้แต่มันจะมีส่วนอีกส่วนหนึ่งเขาตีอยู่ด้านหน้าผมมาอยู่ด้านหลังไงเขามาดันด้านหลังไว้ แล้วเขาก็ไม่อยากให้เราเข้าไปถึงรังเขาหรอกนะเขาก็ต้องต่อสู้เต็มที่เราก็เลยต้องถอนตัวกลับออกมาเพราะว่าเราเจอรอยฝังใหม่ๆประมาณ3ศพแล้วก็น่าจะมีบาดเจ็บมากกว่านั้นอีกเพราะว่าอย่างน้อยกำลังพลที่เข้ามาเนี่ยผมว่าอย่างน้อยน่าจะ30ขึ้นนะมาเอาศพเพื่อนฝูงนะผมกะดูนะแล้วเขาคิดว่าเราจะซุ่มเขาด้วยเขาต้องเอาจัดกำลังพลอย่างต่ำมานะนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่ภาคใต้ที่เราโดนลุมกินโต๊ะแต่ด้วยขวัญกำลังใจของทหารไทยหรือของทหารพรานค่ายปักธงชัยนะครับเราก็ฝ่าฟันอุปสรรค เพื่อจะปกป้องแผ่นดินของเราเพื่อจะดำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราก็ต้องยอมทุกอย่างแม้แต่ชีวิตเลือดเนื้อของเราเพื่อความสงบสุขของแผ่นดินเพื่อความสงบสุขของพี่น้องชาวไทยทุกท่านถึงจะลำบากขนาดไหนถึงจะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนั่นคือเป็นเลือดเนื้อของทหารไทยที่จะเข้าไปปกป้องแผ่นดินครับผม